ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก การเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมในห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่สอด ประจำเดือนธันวาคม จำนวนหนังสือ มีการยืมคืนจำนวน 264 เรื่อง สถิติการเข้าใช้บริการ กิจกรรมในห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่สอด จำนวนผู้ใช้บริการ 455 คน เช่น การดำเนินการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนทั่วไป ดำเนินการจัดกิจกรรมหมุนเวียนสื่อร่วมกับเรือนจำอำเภอแม่สอด กิจกรรมหมุนเวียนสื่อร่วมกับท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอด กิจกรรมหมุนเวียนสื่อ ณ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดกาดวันวาตำบลแม่กุอำเภอแม่สอด การจัดกิจกรรมออนไลน์ ผ่านทางเฟซบุ๊กห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่สอด การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง กิจกรรมสร้างงานสร้างอาชีพ ส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำในระหว่างวันที่ 28 ธันวาคม ถึง 3 มกราคม 2568 ณ บริเวณลานศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอด ได้ส่งเสริมในการทำอาชีพ ขนมรังผึ้ง และการถักสร้อยข้อมือ และพวงกุญแจแฟนตาซี การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เมื่อวันที่ 12 ถึง 13 ธันวาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึก และปลูกฝังความรักชาติ ส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ให้แก่ผู้เรียน เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2567 เจ้าหน้าที่งานฝ่ายทะเบียน และคุณครูผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมในโครงการศึกษา ดูงาน และแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ศึกษา รูปแบบศูนย์การเรียนรู้ เพื่อสร้างโอกาสให้กับนักศึกษาที่ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร หรือไม่มีสัญชาติไทย เพื่อชี้แจงและสร้างความเข้าใจในการจัดการศึกษา ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร หรือไม่มีสัญชาติไทย ณ เขตพื้นที่การศึกษาตากเขต 2 ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2567 ผู้อำนวยการและครูผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตากเขต 2 เพื่อประชุมหารือชี้แจง และสร้างความเข้าใจในการจัดการศึกษา ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตากเขต 2 ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2567 ผู้อำนวยการและครูศูนย์การเรียนชุมชนผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมหารือแนวทางการแก้ไขปัญหา ผ่านการประชุมออนไลน์ ในการแก้ไขปัญหาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายของศูนย์การเรียนรู้ต่างด้าว และวันที่ 17 ธันวาคม 2567 คณะครูกศน.ตำบล เป็นตัวแทนเข้าร่วมโครงการประชุมการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมหลักที่ 2 สร้างผู้ปฏิบัติงานการเลือกตั้งมืออาชีพ กิจกรรมที่ 1 ประชุมเชิงปฏิบัติการ เตรียมความพร้อมเพื่อเป็นวิทยากร ณ โรงแรมตากอันดามัน อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก 28-20 ธันวาคม 2567 การจัดกิจกรรมโครงการค่ายวิชาการ เพิ่มทักษะการเรียนรู้ เตรียมความพร้อมสู่การสอบ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 23-24 ธันวาคม 2567 การจัดกิจกรรมโครงการค่ายพัฒนาการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และในวันที่ 23 ธันวาคม 2567 ดำเนินการจัดกิจกรรมประถมนิเทศ นักศึกษาหลักสูตรเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โครงการตามพระราชดำริของกลุ่มสสช.บ้านปางวัว กิจกรรมติดตามนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาทั้ง 4 สสช.กิจกรรมฟังพูดภาษาไทย เป็นการพูดพบปะพูดคุยกับกลุ่มเป้าหมาย โดยใช้ภาษาไทยของทั้ง 4 กลุ่มในกลุ่มสสช.บ้านปางวัว กิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โดยคุณครูและนักศึกษาร่วมกันดูแลพัฒนาศึกษาความรู้ในสวนพฤกษศาสตร์ของภายในสสช.ทั้ง 4 แห่ง โครงการสร้างป่าสร้างรายได้ คุณครูได้ติดตามพร้อมให้คำแนะนำและจัดหาพันธุ์กล้าไม้เพื่อให้ชาวบ้านได้นำไปปลูก งานตามนโยบาย ที่ 4 ธันวาคม 2567 ผู้อำนวยการเข้าร่วมประชุมประจำเดือนผู้บริหารข้าราชการ ประจำเดือนธันวาคม ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก 6 ธันวาคม 2567 พิธีลงนามบันทึกความเข้าใจและความร่วมมือ MOU ระหว่างศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด กับมูลนิธิศึกษาประกายแสง องค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อการศึกษาให้กับแรงงานข้ามชาติ และผู้ที่สนใจในการเรียนรู้ภาษาไทย 15-16 ธันวาคม 2567 คณะครูร่วมต้อนรับคณะผู้บริหาร สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก ได้ดำเนินการนิเทศและติดตาม สสช.บ้านห้วยผักกูด เพื่อเป็นการติดตามงาน ตรวจเยี่ยมงานขั้นพื้นฐาน พร้อมทั้งให้ขวัญกำลังใจแก่คณะครูและนักเรียนในพื้นที่ 9-20 ธันวาคม 2567 ผู้อำนวยการมอบหมายให้คณะครูที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมประชุมการอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในหลักเกณฑ์และกรอบการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ผ่านเฟซบุ๊กกรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในหลักเกณฑ์และกรอบการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในหน่วยงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด ขอขอบพระคุณค่ะ